ทับใจเหลือเกินปั่นโค้งๆของ สุภโชคนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองไม่เป็นไรครับเชียร์ทีมชาติไทยเราต่อไปแล้วก็ส่งใจเชียร์ให้กับโค้ชอิชิของเราด้วยนี่คือความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยของเราแต่ว่า ลึกไม่ลับตามกันต่อนะครับวันนี้หลายคนสอบถามว่าพี่ศรี where are you ครับหลังจากที่ถูกรวบตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วแล้วก็ถูกคุมตัวสอบนาน9ชั่วโมงเราเห็นพี่ศรีสุวรรณครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงเช้าตรู่วันเสาร์นี่เป็นศุกร์ที่แล้ว เสร็จปุ๊บถูกคุมตัวค่ำคืนวันนั้นผมอยู่ที่กองปราบนะครับแล้วก็หลังจากสอบเสร็จปุ๊บนี่น่าจะเป็นช่วงเช้าวันเสาร์ ช่วงเช้าวันเสาร์กลางคืนกลางดึกอะครับแล้วก็ยื่นเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวน 400,000 บาทไป อยู่ในห้องสอบสวนชั้น 16 ที่สอบสวนกลาง
ได้เลย
แล้วก็เปิดใจเนี่ยแหละครับช่วงที่ออกมาขอให้เชื่อมั่นในตัวพี่ศรี
อนุญาตให้ประกันแล้ว
ท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันนั้น เสาร์เต็มๆอาทิตย์ จันทร์และอังคาร
ไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไข
ผู้สื่อข่าวทุกๆสำนักพยายามติดต่อพี่ศรีสุวรรณนะครับอยากจะให้ชี้แจงในหลายเรื่องด้วยกันเพราะว่าอีกฝ้ากฝั่งหนึ่งท่านอธิบดีท่านภรรยาท่านก็ออกมาให้ข้อมูลไปเรื่อยๆแต่ไปหมดแล้วเหลือคิวของพี่ศรีกับ
วันนี้จะ
ตัวของคุณเจ๋งดอกจิกและ
ไม่มีครับ
รวมไปถึงเลขา
ผมขอให้พี่น้องเรา
ตูนด้วยเนี่ยนะ
ท่านสื่อมวลชนแล้วก็
ปรากฏ
FC
ติดต่อไม่ได้เลยครับ
เชื่อมั่นนะ
ท่านผู้ชมผมพยายามติดต่อพี่ศรีสุวรรณแกโทรกลับมาหาผมรอบหนึ่งเมื่อคืนวันศุกร์ แล้วก็ติดต่อไม่ได้วันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านอีกรอบหนึ่ง ก็พยายามโทรหาอยู่หลายรอบด้วยกันแล้วคิดดูว่าคนพยายามจะติดต่อพี่ศรีสุวรรณขนาดไหนเนี่ยลองดูว่าเสียงปลายเสียงโทรศัพท์มันขึ้นเอาไว้แบบนี้ฟังบางช่วงดูครับ
ขออภัยค่ะ ระบบไม่สามารถบันทึกข้อความของท่านได้ เนื่องจาก voicemail box ของผู้รับเต็ม ใช่ค่ะ ระบบไม่สามารถบันทึกข้อความของท่านได้ เนื่องจาก voicemail box ของผู้รับเต็ม
คืออยากจะสอบถามคุณศรีสุวรรณหลายเรื่องคือเอาง่ายๆนะว่าคนติดต่อไปเยอะขนาดไหนคือโทรไปปิดเครื่องก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าโทรไปคือระบบจะรับ voice mail มายังเต็มเลยครับ
ใช่ค่ะ ระบบไม่สามารถบันทึกข้อความของท่านได้เนื่องจาก ของผู้รับเต็ม
ตลอด4วันที่ผ่านมาน่าสนใจขณะเดียวกันผมลงไปที่บ้านคุณศรีสุวรรณวันนี้ก็มีบรรยากาศน่าสนใจนะก็มี จดหมายมาเขียนที่ไว้หน้าบ้านพี่ศรีสุวรรณให้กำลังใจอันนี้เป็นจดหมายที่เขียนเอาไว้เป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง นะครับก็ขอให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณในการทำหน้าที่ต่อไป แล้วก็ทุกอย่างก็เชื่อว่าความจริงจะปรากฏนี่เป็นจดหมายให้กำลังใจขณะเดียวกันผมไปเจอ พี่ตำรวจท่านหนึ่งนะครับซึ่งเขาเป็นเพื่อนบ้านกลุ่มเพื่อนบ้าน กับพี่ศรีสุวรรณอันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเพราะว่าแกเป็นตำรวจนะอยู่ในพื้นที่หนึ่งนะครับแกก็บอกว่าตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องสิวันศุกร์เนี่ย
มาปรึกษาอะไรบ้างไหมมา ระแคะระคายบ้างไหม เหรอ นี่แสดง
ก็ไม่เห็นคุณศรีสุวรรณเลยแต่ที่ผ่านมามีโอกาสพูดคุยกันอยู่บ้างลองฟังมุมพี่ท่านนี้ดูครับ
แกมีบ้าน ปกติคุยกันบ้างไหม คุย เหรอ
อัธยา
ไม่เคยคุย
ระแคะระคายบ้างไหม
เปล่าเปล่า
เหรอที่แสดงแกมีบ้านนี้บ้านเดียวไหมพี่ตรงเนี้ยย่านเนี้ย
ครับ
ที่เดียว
ครับ
ปกติคุยกันบ้างไหม
คุย
เหรอ
คุย
อัธยาศัยก็ปกติดี
ดี ดีดีเขาก็คุยรดน้ำต้นไม้อะไรแกแหละ
เหรอ
ครับ
เหรอวันนั้นตกใจดิบ้านอยู่ข้างบ้านเนี่ย
อ๋อไม่คุยทำงาน
เหรอแสดงว่าตรงนี้ไม่มีใครเห็นนับจากนั้นอีกเลยตั้งแต่วันเสาร์
ไม่อะไม่เห็นอะ
โอ้โหเนี่ยครับเพราะว่าคนอยากฟังข้อมูลฝั่งคุณศรีสุวรรณเยอะมากนะ ท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปอีกฝ้ากฝั่งหนึ่งวันนี้เขาชิงแถลงข่าวท่านอธิบดี กรมการข้าวนะครับ ไปที่กระทรวงแล้วก็แถลงข่าวเปิดใจหลังจากถูกตั้งคำถามหลายเรื่องด้วยกัน แล้วหลายคนก็ตกใจโอ้โหสิ่งที่มีการแถลงข่าววันนี้ท่านอธิบดีเรียกว่าฉีกกฎการแถลงข่าวของ ข้าราชการละครับเนี่ยครับแล้วมีบางช่วงหลังจากแถลงเสร็จปุ๊บผู้สื่อข่าวสอบถามว่าท่านอธิบดี คนก็อยากรู้กันว่าสิ่งที่ท่านย้อนเวลาที่ผ่านไปเนี่ย ถ้ามั่นใจว่าไม่ผิดแล้ว จ่ายเงินไปทำไม อยากให้ฟังคำตอบค่อนข้างดุเดือดอธิบดีกรมการข้าวครับ
จะยอมจ่าย
ก็มันแค้นไงก็ไม่ผิดนี่มันแค้นไงคนเรามันแค้นน่ะไม่ผิดแล้วมันยังบอกว่าไม่ผิดนะก็รู้มันแค้นแล้วมันต้องทำไมต้องทำตัวแบบนี้อีก
การ
ผมไม่ผิดอ่ะ
ให้เงินของอธิบดีนี่คือในมุมของอธิบดีคือเป็นการให้เรื่องมันจบ หรือว่าเป็นการ
ผมมาล่อซื้อ ผมตั้งใจล่อซื้อเลยล่ะผมต้องการล่อมันผมบอกตรงนี่แหละผมไม่ผิดก็ต้อง ผมมันต้องการล่อมันเพราะว่ามันทำกับสังคมแบบนี้ได้ไง
หมายถึงว่าเป็นการให้เงินมากกว่าหนึ่งครั้งนั่นคือการล่อซื้อ
ล่อซื้อหมดอะ ตั้งใจล่อซื้อแล้วก่อนที่ผมจะล่อซื้อผมไปหารือกับ ตำรวจก่อน
ครับดุเดือดมากนะแกบอกกับผมต้องใจล่อซื้อนี่แหละไอ้ที่จ่ายเงินไปแสนกว่าบาทนู่นนั่นนี่ครับ แต่ก็ย้ำว่าไปปรึกษาตำรวจก่อนนะ อธิบดีบอกต่อยืนยันหลังถูกข่มขู่เรียกเงินก็มีการปรึกษาภรรยาและจ้างทนายความสู้คดี เพราะผลการสอบสวนโครงการที่ถูกร้องเรียนยืนยันว่าไม่มีมูลไม่ได้กระทำความผิด ด้วยความคับแค้นและเจ็บใจตัดสินใจวางแผนล่อซื้อเก็บหลักฐานมาตลอด สู้แบบตายเป็นตาย แล้วก็ชี้แจงกรณีที่มีการพาดพิงถึงท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีเกษตรด้วยนะครับที่ปรึกษาหมู ท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ที่เคยถูกบอกว่าพาดพิงไปยังมีการนำเงินไปมอบให้คุณศรีสุวรรณไม่เกี่ยวข้องนะครับ อธิบดียืนยันว่าตัวเองกับภรรยาวางแผนเรื่องนี้เพียงแค่2คนเท่านั้น นี่นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือนายศรีสุวรรณเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยด้วย ชวนที่ปรึกษาหมูไปที่บ้านเพื่อเป็นพยานว่าการสอบสวนโครงการต่างๆไม่ได้ผิดอะไร ไม่ได้ไปจ่ายเงินไม่ได้ไปจ่ายทองและไม่ได้มีการไปคุยเรื่องเคลียร์เงินแต่พาไปถามว่าทำไมต้องร้องเรียนตัวเองฟังบางช่วงดูครับ
ใบเนี่ยไม่ได้ไปเรียกให้ว่าเฮ้ยต้องไปเคลียร์เรื่องจ่ายเงินนะไม่ใช่ผมไปถามว่าทำไมต้องร้องเรียนผม ผมผิดอะไร ไปดูข้อมูลหรือยังว่ามันผิดอะไรผลการสอบสวนออกมามันออกมาแล้วว่าผมไม่ได้ผิดอะไรทั้ง 4-5 โครงการน่ะ จะร้องผมเรื่องอะไร ก็คุยกันเข้าใจนะก็คุยกันเข้าใจ หลังจากนั้นผมก็กลับมานะกลับออกจากบ้านศรีสุวรรณมาก็ผมก็ทอดทิ้งเวลาไปเลยผมไม่สน แค่นั้นเองพี่หมูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ได้จ่ายเงินจ่ายทองจ่ายอะไรนี่ออกจากปากผมจริงนะผมพูดความจริงเพราะผมเนี่ยเป็นคนแขวนพระอยู่เต็มอก
นี่ทีนี้ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อวานที่ทางข่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการให้สัมภาษณ์ของ ตัวทนายความทนายน้อยก็คือที่ปรึกษาของอธิบดีใช่ไหมที่บอกว่ามีปมเรื่องของนักการเมือง อดีตนักการเมืองท่านหนึ่งโทรศัพท์มาแล้วบอกเอ้ยเบาๆหน่อยได้ไหมจำได้ไหมครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามช่วงจังหวะแถลงข่าวอธิบดีนะ ที่บอกว่ามีนักการเมืองโทรมาเคลียร์บอกว่าขอเงียบๆหน่อย เรื่องนี้จริงไม่จริงอย่างไร สิ่งที่ตัวอธิบดีตอบเนี่ยเอ๊ะมันไม่ตรงกันกับทนายน้อยไหม ฟังข้อมูลชุดนี้ดูครับ
อดีตนักการเมืองหรือว่าคนในกระทรวงเกษตรได้โทรมาค่ะบอกว่าให้เบาหน่อยไหมอะไรเงี้ย
ไม่มี ผมไม่รับโทรศัพท์ใครทั้งนั้น ถ้าถามเนี่ย จริงไหม ไลน์ก็ไม่รับไลน์เป็นพันๆข้อความไลน์มาผมก็ไม่รับผมก็ไม่อ่าน ทีวีผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนั่งไหว้พระสวดมนต์
ตกลงว่ามีหรือไม่มี
ไม่มี
คิดว่าอะไรที่
เขียนมาบอกว่าไม่มีนะ
ภรรยาไม่ได้โทรมา
ภรรยาก็ไม่มีเพราะว่าผมไม่รับโทรศัพท์ใครทั้งนั้น
คิดว่าอะไรที่ทำให้ครอบครัวท่านตกเป็นเป้าของศรีสุวรรณในรอบนี้ครับ
ไม่รู้
คิดว่าใครอยู่เบื้องหลังครับ
ไม่รู้
สกัดท่านหรือเปล่าครับคิดไหมครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
นี่ครับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งทีมข่าวเราก็สอบถาม คือผู้สื่อข่าวสอบถามว่าเอ๊ะแล้วสถานะล่ะ ของท่านทนายดนุเดช เป็นอย่างไร เรื่องการออกมาให้ข้อมูลหลักฐานต่างๆคลิปต่างๆรวมถึงเรื่องนักการเมืองโทรเคลียร์เนี่ยนะอธิบดีก็บอกว่าคุณดนุเดชคือ ไม่ใช่ที่ปรึกษากฎหมาย เพียงแต่ไหว้วานให้ไปแจ้งความให้ ส่วนเรื่องข้อมูลต่างๆก็มีเพียงตนเอง กับภรรยาเท่านั้นที่รู้ ประเด็นที่คุณดนุเดชให้สัมภาษณ์ก็ปล่อยไปเรื่องของเขา เนี่ยครับทีนี้ท่านผู้ชมวันนี้ผมมาคุยทีมข่าวเราเฮ้ยเรา มันมีปมไม่ตรงกันน่ะ เราไปสอบถามไปที่คุณดนุเดชสิริวงศ์ตระกูลหน่อย อยู่ในฐานะนักกฎหมายแล้วก็อยู่ในฐานะที่ปรึกษาก่อนหน้านี้ด้วยนะถ้าไม่นับว่าท่านอธิบดีพูดวันนี้เนี่ยนะ ก็ชี้แจงเพิ่มเติมครับเรื่องการจ่ายเงิน 100,000 บาท สรุปมีการจ่ายจริงหรือไม่จ่ายเพราะข้อมูลไม่ตรงกัน แล้วรวมไปถึงประเด็นเรื่องนักการเมืองเคลียร์ด้วยเนี่ยจริงไม่จริงเนี่ยนะครับ คุณดนุเดชยอมรับก็ให้ยึดตามที่อธิบดีเป็นคนพูดเลย เพราะคนที่เข้าไปที่บ้านก็มีกันแค่3คนอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่เรื่องนักการเมืองที่โทรมาเคลียร์นั้นน่ะ คุณดนุเดชยืนยันว่ามีการเคลียร์จริงๆแต่เคลียร์ตรงกับตัวเขาเองฟังข้อมูลชุดนี้ครับ
แล้วเรื่องนักการเมืองปอที่แบบเหมือนขอให้เบาๆหน่อยแล้วท่านอธิบดีวันนี้แถลงบอกว่าไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันไม่ถ้าไม่มีใครพูดก็รับผิดชอบไปอะไรเงี้ย
ก็ ไม่ แต่ ก็ไอ้ตรงนั้นมันก็ เป็นไปตามที่แกพูดนั่นแหละนะแต่สำหรับผมก็มี มาเข้ามาหาผมตรงนั้นน่ะนะ
อ๋อคือไม่ได้เข้าทางท่านอธิบดีเข้าทางทนายน้อยเลย
ครับครับครับนั่นแหละ
ยืนยันเนาะว่ามันมีการโทรมาแบบบอกให้เรื่องมันเบาๆจริง
มีเพราะเขาอยู่กระบวนการเดียวกัน
ค่ะ
กระบวนการเดียวกับสอตรงนั้น
อ๋อหมายถึงคุณปอปานี่เขาอยู่กระบวนการเดียวกับคุณสอเลยเหรอคะ
ครับอยู่กระบวนเดียวกันแล้วก็มันก็เป็นพวกเดียวกันมาตั้งแต่นู่นนั่นแหละ มันแบ่งหน้าที่กันทำเข้าใจยัง
ทีนี้ท่านผู้ชมผมสรุปนิดหนึ่ง ประเด็นเรื่องนักการเมืองเนี่ย พูดได้ง่ายสิ่งที่ตัวทนายดนุเดชพูดเนี่ย แล้ววันนี้การแถลงข่าวเมื่อครู่ก็คือตัวของท่านอธิบดีท่านบอกไม่รู้เนี่ยนะ คือดนุเดชถ้ายึดตามท่านทนายดนุเดชก็คือโทรตรงมาหาคุณดนุเดช
มันไม่ใช่ที่ปรึกษาคุณพูดไป ผม
มันก็จะสรุปอยู่ตรงนี้ ทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับท่านรองเต่า รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บอกถึงความคืบหน้าในทางคดี ประเด็นท่านที่ปรึกษาหมูเนี่ยยืนยัน อันนี้ย้ำเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ย้ำว่าที่ปรึกษาหมูที่พูดถึงเนี่ย ที่ท่านอธิบดีบอกไม่เกี่ยวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องยืนยันได้นะเป็น คนละคนกัน กับท่านธนดล ย้ำว่าท่านธนดลไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีความ แต่ได้รับความไว้วางใจจากท่านวิเกษตรให้มาตรวจสอบเรื่องนี้ นี่ครับ ดังนั้นยืนยัน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด แต่ว่าขณะเดียวกันท่านรองเต่าบอกว่าในอนาคตก็อาจจะต้องมีการเชิญที่ปรึกษาหมูมาให้ปากคำให้เพิ่มเติมให้ข้อมูลนิดนึง ว่ามีข้อมูลจุดไหนอย่างไรกันบ้างดังนั้นย้ำก่อนว่า2คนนี้คนละคนกันนะ แต่ต้องเล่าเพิ่มเติมเรื่องคุณธนดลเนี่ยไปแจ้งความหมิ่นประมาทสื่อแล้วด้วยเพราะเข้าใจผิดฟังบางช่วงดูผู้การเต่าครับ
ชัดๆง่ายๆเลยครับตกลงแล้วเนี่ยในหมูคนนี้ฮะในคดีนี้เนี่ยเขาได้รับผลประโยชน์อะไรจากขบวนการเหล่านี้
เนี่ยผมถามกับภรรยาท่านอธิบดีแล้ว ท่านยืนยันว่า ไม่น่าจะเกี่ยว ไม่เกี่ยว ผมให้ชั่งน้ำหนักดูวันนั้นนะนั่งคุยกันนานเพราะผม จะสรุปอะไรสักอย่างเนี่ยต้องคุยกันในเมื่อบอกไม่เกี่ยวแต่ถามว่าผมเชื่อไหม ผมไม่เชื่อนะแต่เดี๋ยวก็ดูด้วยพยานหลักฐานอย่างอื่นถ้ามันมีเชื่อมโยงไปเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่เกี่ยวเรื่องสตังค์เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งไหมอธิบดีกลัวคุณหมู
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มีค่ะเยอะค่ะมี
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับคือ
จริงๆแล้วอ่ะ
หลายคนบอกว่าขบวนการ
ว่าแน่นแล้ว
หรือคดีความเนี่ยเอาคดีความ
ว่า100%แล้ว
มันจะไป
แต่
เข้าข่ายขบวนการล้มยักษ์หรือเปล่า
ยังไงอ่ะ
เพราะเริ่มมีรายงานว่ามีการโทรมาเบรกแบบนี้
เอาเป็นว่า
ตามที่ทนายดนุเดชบอกเนี่ยนะครับ รองจรูญเกียรติบอกว่ายืนยันนะครับว่าจะใครก็ตามแต่ไม่กลัวครับ พร้อมบอกได้ว่าอยากเจอหัวหน้ายักษ์ เพราะเชื่อว่ายักษ์ตัวจะใหญ่ขนาดไหนก็สู้ความจริงไม่ได้ครับ
มีผู้เสียหายและที่ ถูกกระทำโดยวิธีการนี้ ติดต่อมาจะพูดคุยจะเข้ามาพบ นะครับคุยกันเรียบร้อยแล้วผ่านผู้ใหญ่มา แต่ก็เราไม่บังคับเขาว่าเขาจะมาเมื่อไหร่แต่ขอให้มาเร็วๆเท่านั้นเองนะครับ
โดยกลุ่มนี้ใช่ไหม
โดยถูกกระทำจากกลุ่มนี้เหมือนกัน
กลุ่มนี้
ไปงัดกับยักษ์อยู่เพราะที่บอกว่าเขามีเบื้องหลัง
นี่ไงยักษ์อยู่นี่ไง ยักษ์ตัวนั้นเล็กกว่ายักษ์ตัวนี้รับประกันว่าสู้ยักษ์ตัวนี้ไม่ได้แน่นะวันนั้นเขาเจอเขาก็คงก็ฝันผวาไปแล้ว นั่นหน้ายักษ์แต่นี่ยักษ์ทั้งตัว
เขาอาจจะมีหัวหน้ายักษ์นะพี่
โอ้อยากเจอ นะอยากเจอนะ
โอ้โหคือท่านผู้ชมจับสังเกตเนี่ยถ้าเราเห็นท่านรองจรูญเกียรติท่านเดินสายออกสื่อก็ค่อนข้างมั่นใจนะประโยคเด็ดๆหลายประโยคด้วยกันเดี๋ยวตามดูต่อไปว่ายักษ์นั้นเป็นใครปลาใหญ่นั้นเป็นปลาอะไรกันแน่แต่ช่วงนี้พักคุณเดียวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับสำคัญมากๆชี้ชะตาพรุ่งนี้ พรรคก้าวไกลที่ศาลรัฐธรรมนูญบ่าย 2 โมงตรงออกหัวออกก้อย แต่ขณะเดียวกันท่านผู้ชมเมื่อวานผมมีโอกาสพูดคุยกับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ คือถ้าผลออกเป็นทางลบ คุณเรืองไกรบอกว่าศาลตั้งต้นเคยไปร้องที่กกต.ไว้แล้วเรื่องการยุบพรรคด้วย เดี๋ยวไล่ฟังช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
รวมญาติตั้ง 20 คน เมนูอะไรเดียพี่ก้อง
ถามคนนี้เลย
ต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
เพราะข่าวสารไม่มีวันหยุดนิ่ง
เข้มข่าวค่ำยกระดับไปอีกขั้น
มากกว่าความดราม่าพาคุณลงลึกถึงต้นต่อ
สะท้อนทุกปัญหาสร้างความเปลี่ยนแปลง
ขยายประเด็นเสริมทัพความเข้มกับผมอาร์ทเอกรัฐ วิเคราะห์เจาะลึกเข้าถึงพื้นที่เปิดให้เห็นทุกมิติ
เพราะทุกเรื่องราว
มีมากกว่า
ที่ตาเห็น
เข้มข่าวค่ำ6 โมงเย็นเป็นต้นไป
อัปเดตข่าวสาร ทันทุกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทุกมุมโลก กับโบกี้พัทรี และนุ่มนิ่มตรีชดา พบกันทุกวัน 10 โมงครึ่ง ทันโลกเอ็กซ์เพรส PPTV HD 36
เลือนทุกรายการข่าวที่คุณเคยสัมผัส เจาะลึกประเด็นใหญ่ที่คุณต้องรู้
ติดตามกันต่อเนื่องนะคะ
ในรายการเข้มข่าวใหญ่
วันจันทร์ถึงพฤหัสบดี 5 ทุ่ม 5 นาทีและวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่ง
โชว์ชัดทุกเรื่องราวทุกข่าวสาร เก็บครบจบทุกรายละเอียด
ตำรวจต้องจัดการขั้นเด็ดขาดนะคะ
โชว์คุณทุกเบื้องหลังทุกความจริง ที่วัดบางคลานยังไม่จบเจ้าวัดเข้าไม่ได้ พร้อมโชว์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เจอกัน 6 โมงเช้าในโชว์ข่าวเช้านี้
แรกเลยที่เราต้องจับมาคุยกันนะคะ จับข่าวคุย
จับประเด็นข่าวดังมาคุยให้เคลียร์ จับข่าวใกล้ตัว จับเรื่องเตือนภัย จับคลิปกระแสโซเชียลพร้อมหาคำตอบมาเฉลยให้หายสงสัย
จับทุกข่าวที่เราต้องรู้
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.
ทางช่อง PPTV HD 36
มวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์ หมัด เข่า ศอก อาวุธครบรถทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไป พบกันทาง PPTV HD ช่อง 36 มวยเด็ดมวยดีต้องมวยดีวิถีไทย
สวัสดีค่ะดิฉันกรุณาบัวคำศรีกับรายการรอบโลกเดลี่รายการข่าวที่จะรวบรวมเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก คลายปมลึกทุกเหตุการณ์สำคัญ คัดข่าวทันทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ หลากหลายเรื่องราวรอบโลกที่คุณไม่เคยเห็น พบกับรอบโลกเดลี่สมดุลระหว่างข้อเท็จจริงและเรื่องราวแวดล้อมในมิติที่หลากหลาย
เกาะติดข่าวสำคัญ
เที่ยงวันนี้คงต้องติดตาม
ให้บริการแบบนี้ได้หรือ
รายงานสดจากพื้นที่
กับอาร์ทเอกรัฐ ท่านผู้ชมพรุ่งนี้ 9:30 น.ศาลรัฐธรรมนูญท่านนัดปรึกษาหารือและลงมติ แล้วบ่าย 2 โมงตรงอ่านคำวินิจฉัยนะครับคดีที่พรรคก้าวไกลถูก ทนาย ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอดีตทนายความพุทธอิสระไปร้องเอาไว้เมื่อ 22 พฤษภาคมปี 66 ปีที่แล้วไปร้องว่าการหาเสียงเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 นะครับการรณรงค์หาเสียงช่วงนั้นเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองหรือไม่ นะครับทีนี้พรุ่งนี้บ่าย 2 โมงตรงคาดว่าน่าจะใช้เวลาสัก 40 ไม่เกินนี้แหละครับ 40-45 นาทีเท่าที่ประเมินนะครับทีนี้ท่านผู้ชมผมอยากจะพาย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันที่ 10 สิงหาคมปี 63 นะครับ ตอนปี 63 เนี่ย อันนี้คือเส้นทางก่อน คุณธีรยุทธ์ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 49 วรรค 1นะครับว่าคุณพิธาพรรคก้าวไกลเสนอมาตรา 112 แก้ไขเรื่องนี้เข้าข่ายลบล้างการปกครองตามมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่นะครับแล้วก็อ้างเหตุคำวินิจฉัยตรงนี้ครับของศาลรัฐธรรมนูญที่ 19/2564 ของการชุมนุมใหญ่ 10 สิงหาคมปี 63 ที่ธรรมศาสตร์ตอนนั้นศาลท่านมีคำสั่งให้ยุติการดำเนินการ ในวันนั้น ทีนี้ย้อนกลับไปดูครับเมื่อเหตุการณ์วันนั้นเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมปี 63 แกนนำ3คนก็มีคุณรุ่งบรรณสยามีคุณไม้พันธุพงษ์จากนอกคุณอานนท์นำพา นะครับวันนั้นเนี่ยมีคนไปยื่น ที่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วท่านก็ชี้ว่า ใน 10 ข้อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปประเทศตอนนั้นเนี่ยนะครับ มี 10 ข้อเรียกร้องหนึ่งในข้อเรียกร้องนั้นก็คือการแก้ไขยกเลิกมาตรา 112 ตัวนั้นมีการไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญ สุดท้ายศาลท่านก็ชี้ว่าเหตุการณ์วันนั้นท่านสั่งให้ยุติการดำเนินการเพราะ เข้าข่ายอาจจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง เวลาเดินผ่านมาเรื่อยๆครับปรากฏว่า ช่วงปี 64 นะครับตอนนั้นมีการเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับตอนนั้นพรรคก้าวไกลเสนอแล้วก็สุดท้าย ไม่ได้ถูกบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมสภาผู้แทนประธานชวนสั่งไปตรวจสอบสั่งฝ่ายกฎหมายสภาไปตรวจสอบนะครับทีนี้ท่านผู้ชมก็เลยมีคนไปร้องก็คือตัวของทนายคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรนั่นแหละ ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้นะครับ เส้นทางของความเป็นไปได้ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยกางสัก3เส้นทางให้เห็นภาพนะครับ เส้นทางแรก ศาลท่านชี้นะครับอาจจะชี้ว่าการเสนอแก้ไขมาตรา 112 รวมถึงการหาเสียงช่วงก่อนเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 566 นั้นเนี่ย ไม่เป็นการล้มล้างการปกครองครับไม่เข้าข่าย ไม่ได้มีพฤติกรรมพฤติการไม่มีเจตนาไม่ได้มีบ่อนการทำลายอะไรใดทั้งสิ้น ศาลยกคำร้อง เดินหน้าต่อไปได้นะครับแนวทางท่านผู้ชมผมขยับไปที่แนวทางที่3ก่อนนะ แนวทางที่3เนี่ยถ้าท่านชี้ว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองก็จะสั่งให้หยุดการกระทำ ก็คือให้เลิกการหาเสียงหรืออาจจะตีความไปถึงการเลิกการรณรงค์การแก้ไขมาตรา 112 ก็เป็นไปได้ ทีนี้กลับมาที่แนวทางที่2เนี่ยที่หลายฝ่ายจับตามองเรื่องนี้เนี่ย ศาลอาจจะชี้ว่าแนวทางนี้อาจจะเป็นทางนี้หรือไม่เป็นก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ถ้านี้ทางนี้บอกว่าไม่เป็นการล้มล้างการปกครอง แต่อาจจะเข้าข่ายการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย หรือเป็นปฏิบัติต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คือ มีคนวิเคราะห์กันว่าตอนช่วงคำวินิจฉัยตอนคดีที่ธรรมศาสตร์เนี่ย มันมีคำ ว่ากัดเซาะบ่อนทำลาย ตรงนั้นอยู่ อาจจะมีการสั่งให้หยุดการกระทำตอนนี้นักวิเคราะห์หลายท่านวิเคราะห์ไปแนวทางที่ไม่1ก็2ยกคำร้องเพราะเหตุยังไม่ปรากฏเลยครับหรือไม่ก็2เนี่ยตรงเนี้ยผมไปนั่งคุยกับนักกฎหมายหลายท่านหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์ วีรพัฒน์ปริยวงศ์นะครับนักนิติศาสตร์นัก กฎหมาย นักวิชาการอิสระก็น่าสนใจ อาจารย์วีรพัฒน์ ประเมินเรื่องนี้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมองว่าอำนาจในการแก้ไขมาตรา 112 เป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ จึงประเมินว่าในวันพรุ่งนี้ศาลท่านน่าจะยกคำร้องในมุมของอาจารย์วีรพัฒน์ ฟังบางช่วงบางตอนดูครับ
แต่ไอ้เรื่องมาตรา 112 เนี่ยเราไม่ได้ไปขัดรัฐธรรมนูญมาตราไหน
อ่า
เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็ยังเคารพสถาบันของเราอยู่ไปปรับโทษเพื่อให้มันทันสมัย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ถ้าถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเข้ามาตรวจสอบเขาจะอ้างวิธีอะไรศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเข้ามาตรวจสอบหลังจากคุณร่างไปแล้ว
ตอนที่กำลังจะยื่นทูลเกล้าตอนพิจารณาแล้วเสร็จ
มันมีกระบวนการของมัน
อ่า
นะครับไม่ใช่มาบอกว่าอุ้ยยังไม่ทันจะเสนออะไรเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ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 
ก็มาตรวจสอบแล้วอันนี้เป็นการบิดเบือน สิ่งที่เขาเรียกว่านูนมาตรา 49 เพราะว่ามาไอสิ่งที่เขาเรียกกันว่ามาตรา 49 เนี่ย
โอเค
มันใช้เพื่อป้องกันไม่ให้คนธรรมดา
อ่า
ใช้สิทธิเสรีภาพพร่ำเพรื่อเช่นคุณอาร์ตบอกว่าเฮ้ยเราเป็นสื่อมวลชน
ครับ
ฉันจะเสนอข่าวแต่เสนอข่าวให้เป็นล้มล้างการปกครอง
อ๋อ
หรือผมอาจจะบอกว่าผมมีเสรีภาพทางวิชาการผมจะเขียนหนังสือเขียนตำราออกบทความให้ทุกคนไปล้มล้างการปกครองเนี่ยไม่ได้
อ๋ออ๋อ อืม อืมอืมอืม ยังไม่ได้
นั่นคือการใช้สิทธิเสรีภาพในทางที่ผิด
โอเค
แต่พรรคก้าวไกลเขาไม่ได้ใช้สิทธิเสรีภาพเขาทำหน้าที่ในสภา
ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติอย่างนี้
และเมื่อนิติบัญญัติทำงานไปแล้วฝ่ายตุลาการต้องเคารพในแดนอำนาจของนิติบัญญัติคุณจะเข้ามาคุณมีประตูแคบๆและต้องใช้อย่างระมัดระวัง
เวลาหมายถึงตีความอาจารย์คือไปดูไส้ในด้วยว่าเขาแก้เนี่ยแก้แบบไหนแก้อย่างไรเนื้อหาประมาณไหนในการหาเสียงแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้ไปเข้ามาตรา 49 เรื่องการล้มล้างการปกครองประมาณนี้ไหม
คือมาตรา 49 ที่เขาอ้างกันเนี่ยไม่ควรจะมาใช้เลยนะครับถ้าคุณจะใช้คุณต้องชี้ชัดเลยว่าข้อความเนี้ยมันไปขัดต่อสิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญ
อ๋อโอเค มุมนี้น่าสนใจแล้วก็ท่านผู้ชมพรุ่งนี้เนี่ย ไม่ว่าผลจะออกอย่างไรยังไม่มีการยุบพรรคนะครับ พรุ่งนี้การร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ไม่มีการยุบพรรคไม่มีแต่ว่าจุดหนึ่งที่มันเป็นผลพวงที่หลายฝ่ายก็วิเคราะห์กันไปเนี่ย ผลพวงเป็นแบบนี้ครับพรุ่งนี้ไม่เกินบ่าย 3เราน่าจะทราบผลด้วยถ้าศาลท่านยกคำร้องก็จะเกิดการเดินหน้าในการแก้ไขถกแถลงได้อภิปรายได้ในที่ประชุมสภาต่อไปถ้ามีการเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 ต่อไป แต่ถ้าเกิดเป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งถ้าเกิดว่าศาลสั่งให้เลิกการกระทำนี่นะครับ มุมเนี้ย หลายฝ่ายวิเคราะห์อาจจะเป็นสารตั้งต้น นำไปสู่การยื่นยุบพรรคหรือไม่ มันมีอยู่มาตราหนึ่งในมาตรา 92 วงเล็บ 1 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ปรากฏท่านผู้ชมผมเล่าย้อนนิดหนึ่ง คือพูดง่ายๆว่าพรุ่งนี้หลายคนที่จับจ้องเรื่องการยุบพรรคเนี่ยนะมันมี2 step ถ้าเกิดจะไปถึงจริงๆศาลท่านต้องชี้ก่อนโอ้โหเข้าข่ายท่านต้องสั่งหยุดการกระทำ แล้วมีคนเอาศาลตั้งต้นไปร้องต่อด้วยนะไปที่กกต.แล้วกกต.ต้องกลับมาศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบนึง ปรากฏท่านผู้ชมครับ คนที่เคยไปยื่นเรื่องเอาไว้คือนักร้องอย่างเรืองไกรลีกิจวัฒนะคุณเรืองไกร แกเนี่ยเคยไปยื่นเอาไว้ step หนึ่งก็คือมาตรา 92 พรบพรรคการเมืองที่ผมเล่าเมื่อครู่อ่ะ แกบอกเลยว่าเคยไปยื่นเอาไว้แล้วที่กกต.แต่กกต.ตีตกไป ยกคำร้องไปในชั้นกกต.เพราะมองว่าไม่ได้เข้าข่าย แต่ทีนี้คุณเรืองไกรเลยบอกว่าโอ้ในมุมผมเองมุมแกนะบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ถ้าเกิดศาลท่านชี้ว่า ให้สั่งให้หยุด การดำเนินการในการแก้ไขมาตรา 112 จริงๆเนี่ยนะ คุณเรืองไกรเลยมองว่าเฮ้ยกกต.ต้องหยิบยกคำร้องของแกที่ตกไปเนี่ยขึ้นมาพิจารณาได้ใหม่ เปรียบเปรยคล้ายๆกับตอนที่แกไปยื่นให้ตรวจสอบคดีไอทีวีคุณพิธา ก่อนหน้าการเลือกตั้งเมื่อปีก่อน แล้วกกต.ตีตก แต่ตีตกเสร็จปุ๊บเพราะเวลามันขาด แต่กกต.หยิบเป็นศาลตั้งต้นหยิบมาพิจารณาเอาเอง คุณเรืองไกรบอกแบบนี้พูดได้ง่าย คือถ้าศาลท่านฟันเนี่ยให้สั่งให้หยุดเนี่ยนักร้องอย่างเรืองไกรเตรียมจะไปยื่นกกต.เรียบร้อยแล้วฟังบางช่วงดูครับ
ข้อเสนอ
ที่ธรรมศาสตร์
อะไร10 ข้อเรียกร้อง3ข้อเสนอโดนไป3คนว่าห้ามการกระทำอันนั้นน่ะคือมาตรา
ครับครับครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
49 หมายความว่าศาลจะต้องสั่งว่าเป็นการล้มล้างก่อน
อ่า
เข้าใจไหม
อ่า
ถ้าเป็นการล้มล้างคำวินิจฉัยของศาลถือว่าสรุปแล้วใช่ไหมล้มล้าง อันนี้คำนี้กกต.ถือว่าความปรากฏนะ
อ๋อ
เพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นเด็ดขาดผูกพันนะ
ผูกพันทุกองค์กร
มันจะกลายเป็นที่ผมเข้าใจจะต้องเป็น2 step
ครับครับ
แต่ไอ้ step ที่2ถามว่าผมร้องไว้แล้วไง
หมายถึงเราลองเรื่องไปแล้ว
ผมร้องไปแล้ว
แต่เรื่องเราตกไปแล้วหรือเปล่า
<coughs> ตกก็ต้องหยิบขึ้นมา
อ๋อหยิบขึ้นมาได้
เหมือนกับที่ตอนยกคำร้องผมตอนร้องพิธาในฐานะผู้สมัคร
เออ
ใช่ไหมร้องวันที่10เลือกตั้งวันที่14 พฤษภา
อืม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 
4 วันน่ะเขาวิจัยไม่ทันเขาก็ตีตก
อืมอืม อ๋อแล้วกกตหยิบยกขึ้นมา
แต่พอประกาศ500คนเนี่ย
โอเค
<coughs> เขาก็ต้องหยิบคำร้องเดิมมา
ครับ ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมผมถามคุณเรืองไกรก็กกตตีตกไปแล้วนี่ แต่แกสวนกลับมา ตีตกไปต้องหยิบขึ้นมา อันนั้นสนใจพรุ่งนี้ตอนช่วงเช้า 9:30 น.ตุลาการท่านประชุมนะครับ หลังจากนั้นลงมติเสร็จเรียบร้อยบ่าย 2 โมงอ่านคำวินิจฉัยเดี๋ยวผมไปทำข่าวที่นั่นด้วยมีรายงานพิเศษที่ PPTV ทาง YouTube และ Facebook Social Media ของเรา ส่วนสสพรรคก้าวไกลพรุ่งนี้ปักหลักอยู่ที่สภา2ฝากฝั่งเกาะติดหน้าจอ PPTV เอาไว้แล้วก็ที่นี่คือทั้งหมดของลึกไม่ลับในค่ำนี้พี่นารออยู่แล้วในรอบโลกเดลี่ที่นี่ PPTV เรื่องข่าวเรื่องใหญ่สวัสดีครับ